สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอคนโคราชค่ะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมรุ่น Yaris Cross 1.5 นะคะ คันนี้ก็เป็นรุ่นพรีเมียมสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ ก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับออปชันที่จัดเต็มเลยค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะในราคาอยู่ที่ 961,000 บาท และที่สำคัญนะคะ ฟรีชุดแต่ง Faustino นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กลาย GR นะคะจากเดิมนะคะเป็น 17 นิ้วนะคะ ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็น ลาย GR ดำเงา 18 นิ้วค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นไฮบริดเนาะและที่สำคัญของเขานะคะ จะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ และแบตเตอรี่ของเขามีการรับประกันนะคะ 10 ปีค่ะ โดยไม่กำหนดระยะทางนะคะ ส่วนคันนี้นะคะมันจะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ แล้วก็เรดาร์นะคะ การเตือนก่อนการชนนะคะ ที่กำหนดได้ 3 ระยะ ภายในของเขาเบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ด้านผู้ขับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะนะคะ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น Faustino แบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าของเขาเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ก็ไฟหน้าของเขาค่ะ จะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยค่ะ รอบๆของไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นอยู่ในเซตของชุดแต่ง Faustino ค่ะล้อเดิมของเขานะคะ เป็นขนาด 17 นิ้วค่ะ ได้เปลี่ยนเป็นล้อลาย GR นะคะ 18 นิ้วดำเงาหล่อๆแบบนี้ค่ะ ลายนี้ชุดแต่งนี้นะคะ มีแค่ศูนย์เราที่เดียวเท่านั้นค่ะ ก็คันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็สวยมากๆค่ะ มือจับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ และมาพร้อมกับปุ่ม Smart Entry เนาะเวลาใช้ปลายนิ้วสัมผัสเปิดปิดหรือล็อกรถนะคะ แต่กุญแจจะต้องอยู่ใกล้ตัวเราด้วยนะคะ ลูกค้าถือว่าสะดวกสบายมากเลย ก็คันนี้เป็นหลังคาดำมาพร้อมกับราวหลังคาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันเลยนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ จะเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้ ไฟท้ายนะคะเป็น LED แบบดูโอแบบนี้เลยค่ะ สเกิร์ตด้านท้ายนะคะของ Faustino ก็จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ก็จะมีรอบคันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะโซนประตูเลยค่ะนะคะ ก็จะเป็น สีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีดำเงานะคะเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มาพร้อมกับ Type C ของพอร์ตแบบนี้เลยค่ะปูเท้าของ Yaris Cross ก็ถือว่า ดูแลรักษาง่ายเนาะจะเป็นแบบหนังแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะออกแบบประมาณนี้เนาะตัดด้วยสีดำเงานะคะ ส่วนระบบสวิตช์ต่างๆนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ของเบาะหนังคันนี้นะคะ ก็จะเป็น เบาะหนังสีดำตัด เย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินค่ะ ในส่วนของกุญแจคันนี้นะคะ จะเป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะคะ เนี่ยใช้งานง่ายนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Push Start โดยใช้ปลายนิ้วสัมผัสค่ะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้าค่ะ เพิ่มความนุ่มในการขับขี่มากๆนะคะ Cruise Control ที่สามารถกำหนดความเร็วได้ถึง 3 ระยะเลยนะคะ เป็นแบบหน้าจอดิจิตอลนะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้สามารถสัมผัสได้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ปกติเลย แอร์นะคะ เป็นแอร์อิสระซ้ายขวาแบบนี้เลยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเบรกโฮนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจชุดแต่ง Faustino นะคะ สเกิร์ตรอบคันแบบนี้พร้อมกับเปลี่ยนล้อแม็กให้เป็นจาก 17 เป็น 18 นะคะ อยากจะบอกว่าเซตนี้โอแถมให้ฟรีเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ รุ่นนี้ Yaris Cross เนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวเล็กๆก็ได้นะคะ ก็ชุดแต่งของเรานะคะ แต่งครบออกจากศูนย์ค่ะ บริการส่งมอบถึงบ้านนะคะ และเรามีไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นสัญญาถึงที่บ้านเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0973575349 ค่ะ หรือว่าจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ